สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Realma Maxima
พอเยอะมากมันก็มี vendor หลายฝ่ายที่มันจะต้องจัดการกันเข้ามา
อือฮึ
พวกนี้ก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันจะสะดุด
ครับ
ได้ง่าย
ก็คือเราสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะตรงนั้นเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลางานที่มันใหญ่มากหรืออะไรมากเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีอะไรที่เหนือความคาดหมายเนาะ
ใช่ ใช่ ถูกครับ
อือฮึ
ต้องเรียกว่าใช้คำว่าเอาอยู่ดีกว่า
ครับผม
คือถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่าไม่รู้จะ ว่าแขกระดับเนี้ยคุณจะต้องพูดกับเขายังไง
อะฮะ
คนที่ไม่เคยฟังใครเลยทำไมเขาต้องฟังช่างภาพ
ครับ
คือเราต้องรู้คือ
<chuckles>
เทคนิคในการเข้าหาครับซึ่งเรื่องพวกนี้มาจากประสบการณ์ล้วนๆ
ครับผม อยากให้พี่นุกเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่าว่าเคสที่เหมือนกับเมื่อกี้พี่นุกพูดมาคำหนึ่งว่าเหมือนกับแขกที่ไม่เคยฟังใครเลยเนี่ยเวลาเราจะ manage เขาเนี่ยเราจะ manage เขายังไงยกตัวอย่างเคสมาสักเคสหนึ่งก็ได้
มันก็ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบ
อือฮึ
เวลาแขกมาร้อนๆเนี่ยก็ต้องค่อยๆคือดูว่าปัญหาเขาคืออะไรเขาต้องการอะไรแล้ว
ครับ
มันพอ ผ่อนผันได้ไหม
อือฮึ
นะก็คือเราเริ่มจากเราต้องพูดกับเขาดีๆ
ครับ
นะครับมันเหมือนเป็น crisis management เลย
อือฮึ
นะก็คือต้องรับฟังปัญหาฟังจน เขาพอใจว่าโอเคมีคนฟังปัญหาเขาแล้ว
ครับ
นะแล้วเราก็ค่อยๆเสนอทางออกที่เราคิดว่า มันน่า จะดี
อือฮึ
คือต้องทำให้ปัญหาค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กจนมันเข้าทางเราแบบอยู่ในระดับที่ทุกคนในงานยอมรับได้
ครับ
แล้วก็ทุกคน carry on ต่อ
ตอนแรกเนี่ยเริ่มจากการถ่ายภาพเนี่ย
ครับ
วันแรกเนี่ยไปคนเดียวถูกไหมพี่
โอ้คนเดียวฮะ
คนเดียว
คนเดียวเลยไปสะพายกล้อง
อือฮึแล้วตอนนี้เนี่ยทีมงานเนี่ยโอ้โหเรียกว่าขยายไปถึงกี่คนแล้วครับเนี่ยตอนนี้
ครับก็ถ้างานใหญ่ๆเลยก็ทั้งวีดีโอภาพนิ่ง OB อะไรเนี่ย ประมาณงานใหญ่ๆประมาณ30คน
30คน
ถ้างานใหญ่มากมากๆแขกเป็นพัน
อือฮึ ครับผม
ครับ
ก็คือใช้ทีมงาน30คน
ครับ
แล้ววิธีการเลือกเรียกว่าทีมงานเนี่ยพี่นุกมีวิธีการเลือกทีมงานยังไงบ้าง
ทีมงานเลยนะฮะ
ครับ
อันดับหนึ่งก็คือ ต้องเข้ากันได้
อือฮึ
ครับเราจะไม่ได้โฟกัสที่ว่าคนนี้ต้องเก่งมาก
อือฮึ
คือบางทีเก่งมากแต่คุณเก่งอยู่คนเดียวในทีมมันเหมือนฟุตบอลนะคุณเก่งคนเดียวในทีม
ครับ
มันทำไม่ได้ทำ คือ Wedding มันต้องทำงานกันเป็นทีมคือมันเกิดจากหลายๆส่วน ภาพจากหลายๆกล้องมารวมกันแล้วสวยไม่ใช่ภาพนี้กล้องนี้สวยกล้องนี้ไม่สวย
อือฮึ
นะก็คือเราเน้นที่ความเข้ากันได้ของทีม
แล้วจุดเด่นจริงๆของเวลา ภาพถ่ายของนารากร Photography เนี่ยจุดเด่นที่เรียกว่าเป็นจุดขายของนารากรเนี่ยคืออะไรครับพี่นุ๊ก
ครับ จุดขาย จุดขายเราคือ moment นะมันเป็น moment ที่ในงานแต่งงานเนี่ยมันจะเกิด
อืม
moment มามากมาย
ครับผม
นะครับตั้งแต่แต่งหน้าทำผมลงมาความตื่นเต้นของบ่าวสาวมาเจอแขก
อือฮึ
เดินเข้างานมาแล้วก็มีขึ้นเวทีพูดถึงพ่อแม่พูดถึง ความรักเขาก็จะ ซาบซึ้งแล้ว ก็จนตัดคือ moment มันเยอะมาก สิ่งสำคัญของ ช่างภาพแต่งงานเนี่ยคือคุณต้องจับให้ได้ทุก moment 10 moment หลักเราต้องได้หมดแล้วต้องสวยหมด
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้นเวลาดูงานของช่างภาพแต่งงานให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่าดูแค่5รูปเราบอกว่าเฮ้ยอันนี้สวย
อือฮึ อือฮึ
ครับไม่ใช่ว่าเขาสวยแค่รูปคู่อย่างเดียวแล้วรูปนอกนั้นรูปพ่อแม่ก็ไม่มีรูปประธานก็หลับตาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะเพราะฉะนั้น มันคือภาพรวมของอีเวนต์เนี่ยมันต้องสมบูรณ์
ครับ
ครับนั่นคือจุดเด่นของเราคือภาพรวมเนี่ยครบแล้วก็สวยงามครับ
อือฮึ งานเล็กสุดที่เคยไปทำและงานใหญ่สุดที่เคยไปทำเนี่ยจำนวนคนเนี่ยประมาณกี่คนให้พี่นุกเล่าให้ฟังหน่อย
เล็กสุด12มั้งครับ
12คนรวมบ่าวสาม รวมบ่าวสาว
ใช่ครับรวมบ่าวสาวก็เป็นบ่าวสาวแล้วก็
เพื่อนอีก10คน
ไม่มีเพื่อนด้วยญาติของทั้งสองฝั่ง
แค่นั้น
ใช่แค่นั้นเอง
โอ้โหงานเล็กสุดจ้างทีมพี่ไปถ่ายแล้วงานใหญ่สุดที่เคยไปถ่ายเนี่ยกี่คน
ครับ น่าจะประมาณ 5,000 คน
5,000 คน
ครับก็เป็นงานของลูกสาวคุณธนินท์
อืม
เจียรวนนท์
ครับผม
คุณบี
อ่าฮะ
วันนั้นปิด Convention Hall เลย
ครับผม
ครับ
ที่เซ็นทรัลแกรนด์
ใช่
โอ้โห5,000 คนแล้วเป็นไงความแตกต่างระหว่างงานเล็กแค่10คน
ครับ
กับงาน5,000คนมันแตกต่างกันขนาดไหนเวลาการจัด
ต้องบอกว่า ยากคนละแบบ
อือฮึ
อย่าง12 คนเนี่ยมันยากตรงที่มัน private มากๆแล้วการที่เราจะ
อือฮึ
move หรืออะไรทีแบบมันเห็นว่ามีคนอยู่แถวๆเนี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องระวังแบบว่า fix มุมกล้องอยู่ตรงไหนก็คือก็อยู่ตรงอย่าขยับเยอะหรือว่าอย่าเข้าไป
ครับ
interrupt เขาเยอะเพราะว่า
อือฮึ
moment ภายในครอบครัวมันเหมือนกับ นั่งกินข้าวด้วยกันน่ะแล้วก็คุยกันแล้วแบบมีคนมาถ่ายรูปมันก็จะรู้สึกไม่
ครับผม อือฮึ
comfortable
อือฮึ
เพราะฉะนั้นความยากก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
แต่ถ้าอย่างแขก 5,000
5,000 คนเนี่ยทำยังไง
ก็ความยากอยู่ที่การ manage แขกที่มาถ่ายภาพหน้าซุ้มหน้าซุ้มนี้ยากสุด นะเพราะว่าภายในสมมติว่า5โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งเนี่ย2 ชั่วโมง
ครับ
เราจะต้องถ่ายรูปคน5,000คน
อือฮึ
กับบ่าวสาว
ครับ
เราจะทำยังไงเราคือ เราหารมาเป็น minute เลยว่า นาทีหนึ่งต้องถ่ายได้กี่คน เพราะฉะนั้นกลุ่มหนึ่งมันควรจะมีกี่คน แล้ว backdrop ควรจะใหญ่เท่าไหร่ แล้วทางเข้าควรจะเป็นยังไง ทางออกควรจะเป็นยังไง คือพวกนี้งานที่ใหญ่มากๆ เราจะต้อง co กับ wedding planner หรือ organizer ตั้งแต่ต้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ครับ
manage ว่าโอเคมันจะจัดเรียงยังไง เพราะว่าบางท่านก็
อือฮึ
VIP มากเขาก็ คือถ้าในระดับ VIP มากๆ ต้องจัดรูปลงสื่อมีหนังสือพิมพ์มารอมีอะไรมารออย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
คือมันเป็นเรื่องการ management
ครับ
ส่วนเรื่องถ่ายรูปนี่มันเป็นสัญชาตญาณแล้วอะ
อือฮึ
มันณวันนั้นเราไม่ได้นึกเรื่องถ่ายรูปแล้ว
ครับ
ครับ นี่คือความยากของงานใหญ่ๆ แล้ว มันเลยทำให้เราเนี่ยเป็นที่ไว้วางใจของงานในระดับที่top top ที่มันต้อง require การจัดการ เรียกว่าที่ผมบอกว่าเอาอยู่
ครับผม
ครับมันต้องแบบนั้นนะ
อือฮึ
สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf
สนับสนุนโดย Rioma Maxima
Making the best even better requires patience and a relentless dedication to your craft. 3 years in the making, PXG Gen 2 irons are finally here. We left nothing on the table, designed everything in painstaking detail, and as always, extreme performance was our only measure of success. In short, PXG 0311 Gen 2 irons are the best irons we've ever made. It all started with the choice to use forged 8620 soft carbon steel for enhanced aesthetics and durability over time. Then we utilized our new game-changing Core 2 technology to create a more efficient energy transfer, increasing ball speed while significantly improving distance and accuracy. Injection molded into a hollow cavity, PXG's new Core 2 technology also dampens vibrations, delivering an unmatched sound and feel. Our internal face perimeter cutout design creates a large trampoline-like effect for the Core 2 material to react, making your mishits a whole lot straighter and sweeter. To maximize performance and deliver extreme forgiveness, we offer the industry's thinnest club face and our signature perimeter weighting technology.
How do you know when you've set a new standard for the world's finest irons? When they're ready to be called PXG, and boy, are these new Gen 2 irons ready. PXG, nobody makes golf clubs the way we do, period.